นะครับ รุ่น 16 ปีหญิงสนามแข่งขันที่ 3.1 จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายและเป็นที่ 1 ของสาย ระหว่างเทศบาลเมืองส่วนจังหวัดอุดรธานี
ลูกเขาห่างทำไม ไม่สนใจ ต้องให้ก้าวมา คอยแบกคอยอะไรอยู่ โอเคก้าวแก้เกมได้ดี ภูวางเข้ามาก่อนเดี๋ยวให้ก้าวตี ตรงๆนะตรงๆลูกเรา น้ำหนักวางไม่ต้องแท็กตรงๆลูกฝั่งนี้หน่อย ตรงๆลูกใกล้แก่นนะ เยี่ยม แก้ได้ดี นั่งด้วยกันก็ได้ เราตัดแต้มไปไม่เป็นไร อุ้ย
ไม่ขึ้นลายแก่นไม่ขึ้นลายแก่น
เก้า ดอกมาตรง
เป็นที่
นั่นแหละ
1ของสายในรุ่น 12 ปีหญิงสนาม 63
เบาหน่อยก้าว ไปด้วยกันได้ด้วยกันไปได้กันได้ด้วยกันปู เยี่ยมเยี่ยม2-2-0ครับไม้แรกนำเขา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรภูวางแก่นก็ได้เพราะว่าภูเป็นมือวางศูนย์ แรง ภู ย้อยตกดิมันพุ่งสนามมัน ได้เปรียบหน่อยสอง
รอบที่ 2และเป็นที่1ของสาย
ลูกวางแล้วสองนี่แล้ว
ระหว่างเทศบาลเมืองกาญจนบุรี
ไป
PDX พบกับเทศบาลตำบลปลายบางครับสนาม 6
เข้าวงนับในใจ5 วินาที
องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีพบกับเทศบาลนครอ้อมน้อยครับสนามแข่งขันที่
เนี่ยเป็นเหมือนเมื่อวานแล้วก้าวไปช่วยหน่อยไป
7
ก้าวขึ้นไปตรงๆนะครูถ้ามันเลี้ยวก็ขึ้นไปฝั่งนี้นิดนึงดิที่ตัวเองให้ดี
ระหว่างเทศบาลเมืองสิงห์บุรีพบกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด พัทลุงครับสนาม 15
อะไรลูกวางเป็นอะไรวะ แม่มาดูด้วยใจเย็น
รุ่น 14 ปีหญิงนะครับรุ่น 14 ปีหญิง
ก้าวตี
จะเป็นการแข่งขันเพื่อไต่
เยี่ยม ตัดแต้มไปก่อน นี่ไงเขาเหลือเป็น แม็กเลยอะลูกเขาครูมั่นใจครูไงครูเลยให้ปื้มพัก ก้าววางเข้าไปตัด ให้ได้ถ้าไม่งั้นเขาตีออกเขาได้หมดเลย วางเข้าไป เราต้องย้อยดิ
และเป็นที่หนึ่งของสาย
เห็นเส้นลุงไหม
จะเป็นการแข่งขันระหว่างเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดบุรีพบกับเทศบาลเมืองจันทบุรีครับในสนาม
เราอย่าเห็นเป็นเส้นสายไฟเส้นตรงสิ
40 รุ่น 18ปีชาย
เยี่ยมใช้ได้ เนี่ยลูกแบบแรกแบบนี้ควรจะเป็นแบบนี้วางไม่เปลี่ยนไม่เป็นไร เอาใหม่ กำลังปรับอยู่ครับคุณแม่ครับ กำลังปรับอยู่
จะเป็นการแข่งขันเพื่อ ตัดเข้ารอบที่2และเป็นที่1ของสายระหว่างเทศบาลตำบลสันมะค่า
ไปเริ่มใหม่ไป
ที่เอ็กพบกับเทศบาลเมืองชัยภูมิครับในรุ่น 12ปีหญิง
โอเคครับบอกครูครับบอกให้เขามั่นใจหน่อย
สนาม 59
3เขาได้3ครับยังดีครับเมื่อกี้เขาไม่ได้4ได้5ครับเพราะว่าเราแทบจะหมดเลยเมื่อกี้ ไป
จะส่งกำลังใจมาให้
มัน นี่แหละ เยี่ยมครับ ลูกคู่ด้วยครับ นั่งเอาดีกว่าครับถ้าลูกมันใกล้ เขาตีออกเขาช่างเขาเราทำหน้าที่ดีแล้วไป
สนาม 16 จะเป็นการแข่งขัน เพื่อตัดเข้ารอบที่2และเป็นที่2ของสาย
ยังห่างครู ไม่เป็นไร วางมาก่อนใจเย็นใจเย็น
ได้
3-1อยู่ลูก
หาย
วางแม่นๆสวย
กุฏิก็แม่กุฏิก็แม่
เยี่ยม
กุฏิก็แม่
เยี่ยมเยี่ยม ครับ อย่างว่า ชัดไหม ขอกรรมการแทงเลย
แข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบที่2และเป็นที่หนึ่งของสายจะเป็นการแข่งขันระหว่างเทศบาล
ไอ้ต๊อออก
นครเชียงใหม่พบกับเมืองพัทยาครับสนาม 22
ตกหน้า
ในรุ่น 16 ปีชายนะครับสนามแข่งขัน
เยี่ยมสวย
25 จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายและเป็นที่ 2ของสาย
เนี่ยรู้จักคุมลูก เราต้องรู้จักคุมลูก
จะเป็นการ
9
คู่ รับสาม
วางคู่ทำให้ได้ถ้าได้ถึง5เลย ไป สวย
อย่าง
ดีไม่ใช่ตกห่าง เอาใหม่นะ เราเป็นมือวางที่ดีสุดใน12แล้วนะ เราเป็นมือวางที่ดีที่สุดในรุ่น12แล้วนะ ใช่ครับแม่ เฮ้ย
เฮ้ย
ออกไปหมดเลยอ่ะ เออ โยนย้อยตกให้ลูกมันหยุดต้องให้มือตีมาช่วย
ระหว่างเทศบาล
เป็นอะไรวันนี้เป็นอะไร
เมืองชัยภูมิพบกับเทศบาลนครนนทบุรีครับสนาม
เป็นอะไรวันนี้เป็นเนี่ยเขาวางเข้าหาเขายังวางเปลี่ยนเลย
33และสนาม
เขาวางเข้าหามันเขายังวางเปลี่ยนได้เลยไอ้ยืนเอาใหม่
34 นะครับจะเป็นการแข่งขันระหว่างองค์การบริหารส่วน เป็นที่หนึ่งของสายจะเป็นการแข่งขันระหว่างเทศบาลนครตรังพบกับเทศบาลนครสงขลาครับสนาม
เออ เอางั้นน่ะย้อยตก ไม่ใช่พุ่งไป
5
กดดันตัวเองมันจะเสียฟอร์มตัวเอง ดึงตัวเองกลับมาให้ได้
ข้าวครัวยังห่างอยู่นะเข้าไปเนี่ยเดินไปดูใหม่ เดินไปดูมั่นใจไหมชัดเจนไหม
สนาม 45
ก้าวเข้าไปง่ายๆก้าว
เอาเข้าง่ายงัดหน้าโล่งเลยหน้าโล่ง
ง่ายมากเลย หน้าโล่ง
หน้าโล่งแบบ
ครูเอาใหม่ครูปรับเอา
เข้าลายตรงๆแก่นเลยลูก ให้ลูกมันเดินอ่ะเข้าแล้วให้ลูกมันเดินเข้าหาแก่นเอา
เดินเข้าหาแก่นอย่าลากนะแต่อย่าลากนะไป สวย ไม่เป็นไรมันไหลตะวันพังเราได้1แต้มครับโอเคครับ หนึ่งในได้1เราก็ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้คือทั้ง2ทีมครับ ที่ดูแล้ว
ธานี
เนี่ยมันก็ตีได้
พบกับเทศบาลเมืองพะเยาครับสนาม 61
เปิดเล่นให้เพื่อนเล่นง่ายๆ
ยังไหลแรงยังแรงอยู่
ลองนะไปละ
ยังแรงอยู่ยังแรงอยู่แต่ก็ อยู่ในโซนอยู่ครับ เบาๆถ้ารู้มันแรงเราก็เบาเดี๋ยวให้มันเอื่อยคุมน้ำหนักพอดี ย้อยนิดนึงไม่ใช่แบบนั่งแล้วพุ่งเลย นั่งย้อยนิดนึง ไป มาใหม่มาใหม่ยังห่างอยู่ หน้าโล่ง สวย ใช้ได้ใช้ได้ เปลี่ยนละ ยัง ไม่ถึง เนี่ยเห็นไหมครูสะสมที่ลูกวางเลย นะครับให้กำลังใจ บางคอมเมนต์อาจจะ ต้องดูนักกีฬาครับอาจจะไม่ได้ดูน้องๆยัง ห่างเยอะเนาะ ฝั่งนี้โล่งหมดเลย คุมน้ำหนักเอา ยืนข้างๆกันก็ได้ ตรงนั้นอ่ะ นั่นแหละ เยี่ยม
และ
ไปเช็คดูว่า2ไหม เอาลูกออกจากสนามก่อน ครู 3ไหม เดินไปดูช่วยมันหน่อย เหมือนเมื่อวาน ต้องก้าวต้องเป็นพระเอกแล้วนี่อย่าลากแก่นนะ ตาย
3 2
ลากแก่น ครูกำลังจะบอกว่าระวังลูกเรื่องลูกแก่น เห็นไหมแทนที่เราจะได้5กลายเป็นเหลือ2หายไป3แต้มครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่เรายังได้แต้มอยู่ ก็น่าจะนำเป็น6-3ครับ9
ในรุ่น 16 ปีหญิงนะครับในรุ่น 16 ปีหญิง
เมื่อกี้ครูกำลังจะบอกอยู่เรื่องลากแก่น
จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบ
ไม่เป็นไร สวย ดีผู้
ครับในรุ่น
ดีแล้วดีแล้วลายตรงอะไรได้แล้วยกเว้นน้ำหนักนิดนึง
14 ปีหญิงนะครับรุ่น 14 ปีหญิงสนาม 21
เพิ่มให้มันไหลนิดนึงเพิ่มให้ ภูเข้าไปมาไป สวย เยี่ยม
จะเป็นการแข่งขันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ พบกับเทศบาลนครอุดร
นิดเดียวจะได้พักแล้ว อ้าว9ไป ง่ายๆลูกนี้ ตกหน้าอะไรตรงๆหน่อย
มานะ
ครูช่วยหน่อย ไม่ได้ เมื่อกี้ข้อเราเปิดแล้วครูเลยตั้งเป็นมือตีเลย เยี่ยม ต้องให้ภู มาช่วยไหม เนาะถ้าเก้าคิดว่าจะตกตรงหน้านะแล้วมันตีโดนแบบนี้ เอาให้ถึงเหล็กเลย
ตียักสองไว้เก่า ตึกเดียวก็ได้สองแล้ว ใช่ไม่กล้าชนเลยอ่ะ ใครอ่ะ
จะไปกะชนทำไม เราไปเพิ่มแต้มให้เขาครับ เมื่อกี้ทำแต้มให้เขาครับเราได้แล้วแต่เราเสียดาย ไปภู ดูหินดูอะไรข้างหน้าด้วย ภูเวลาอย่าเป็นธรรมชาติดิอย่าเอี้ยวตัวดิมาตรงๆแก่นมาตรงๆแก่น ก้าวช่วยหน่อย ครูเวลานั่งวางลูกมันต่ำกว่านี้หน่อยถ้ามันตกก็คือหยุดตรงนั้นเลย ก้าวช่วยก่อน เนี่ยตรงๆมาแบบนี้ผิดอะไรครู ถ้านั่งไม่ได้ก็ยืนถ้ายืนไม่ได้ก็นั่ง เยี่ยม ยังดีนะที่เขา
พลาดไป
ก้าวไป
ที่2และเป็นที่2ของสายระหว่างองค์การบริหารส่วนจัง
ไม่เป็นไรเล่นใหม่ มันอันนี้อยู่แล้วครับ
ล่าง
มันช็อตกันอยู่แล้วครับ เออ
นั่นที่นี่
เออ
ครับในรุ่น 12 ปีหญิงสนาม
อืมได้
63
ครูเอาใหม่ไป นั่งเอา
ในรุ่น 12 ปีชายนะครับในรุ่น 12 ปีชายสนาม
ไหลตรงดิไหลตรงดิ
2จะเป็นการแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบที่ 2 และเป็นที่
ไหลตรง ถ้าเราจะโยนตก
1ของสายนะครับ
ลูกมันต้องปั่นตรง
จะเป็นการแข่งขันระหว่างเทศบาลตำบลกบิน
ถ้าเราโยนย้อยตกลูกมันต้องปั่นตรงถ้าเราโยนย้อยแบบนี้น่ะ
พบกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดครับสนามแข่งขันที่ 2
ลูก มันไม่ตรงมันจะเฉียงออกเลย เราไปเหมือนเดิมเอางั้นเอางี้ครูให้ลูกต่ำลงกว่าเดิมได้
ใช่ไหม
เนี่ยถ้าเราเข้าไม่ได้เปรียบมันก็จบ ก้าวลูกง่ายๆนะลูกเนี้ย
มี
เออ ตรงๆอย่างนั้นเนี่ย ตรงๆอย่างนั้นเลย
เยี่ยม
น้ำหนักยังดีนี่ที่มันมีลูกเขา ปลายภูยืน
เออ ดี
ไม่ถึง
นิดเดียว
ไปช่วยหน่อยก้าว
ออกไหม
อ่ะ เนี่ยปล่อยตรงไป ปล่อย ดีนะเขาไม่ลงโทษเราเอา
การแข่งขันเพื่อตัดเข้ารอบที่2และเป็นที่2ของสายระหว่าง ชายเพื่อตัดเข้ารอบที่2และเป็นที่2ของสายจะเป็นการแข่งขันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ไปภูใจเย็นเข้ามา หน้าโล่ง อ๋อตัดบนครับอาจารย์
ตัดบนใช่ไหม
ครับ เยี่ยม ตัดบนอาจารย์เป็นไงบ้างครับ
16เดียว ไอ้นี่ไม่มีสภาพเลยตี9ใบไม่โดนสักใบทีมนี้เขาไม่ได้เก่งกว่าเราเลยเขาไม่ได้อะไรเลย
ก็ไม่ได้อะไร แต่เราไปนี้เอง
ตี3 4ใบไม่โดนอ่ะมันก็ต้องยอมรับอ่ะ
ครับ ลากแก่นด้วย
แข่งขันที่59นะครับจะเป็นการแข่งขันในรุ่น12 ปีหญิง เพื่อตัดเข้ารอบที่2และเป็นที่2ของสาย
เฮ้ย
99ปกติเรายืนเนี่ยถ้ามันไกลอ่ะ เออ
เออดีขึ้นดีกัดได้มั้ง
ตัดแล้วแต่เหลือลูกสุดท้ายอาจารย์
แต่เขาเหลือ3ใช่ไหม
เราคุยกันละ
ไม่ไหว มันมากับเราทุกวันเนี่ยเราก็ยังล้าเลยเราไม่ได้แข่ง
ครับ
ไม่เสียหายแล้วครับ
เขาตีแก่นเลยเหรอ โอกาสจะตีแก่นหรือตีอะไร ไม้ต่อไปเราต้องเป็นจุดเปลี่ยนของเราเพื่อให้เราให้ได้แต้มให้ได้ ไปหนึ่งแต้มเองไปสู้ใหม่ไปเช็คด้วยไป
ไปเอามา
นั่งก่อน
มั่นใจในนักกีฬาของเราโหง้อยเหมือนไก่เหงาอ่ะ ไม่ได้
อือหือ ปูวางเข้าไปคุมให้ก่อนเดี๋ยวให้ก้าวตีให้หนึ่งลูก
ตั้งโซนพี่เจ๊ ดีดี
อ้าวก้าวทำงานแสดง
ลอยตัว
ครูช่วยหน่อย
ปี เล่นเนี่ยเนาะ มั่นใจจริงๆ
ก้าวไปอีกขออีกลูกหนึ่ง
ลอยมันรู้ไปสิ โอ้รอดจริงๆไม่เป็นไรบล็อกเอา
ครูบอกว่าไง ถ้าลูกมันย้อยอย่างเงี้ยมันไม่ถึงอยู่แล้ว ไปเข้าไปทำอะไรไม่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวเกมต่อไปเราเป็นมือตี อุ้ย
เอาไม่เป็นไร
ลูกเราอะไปเตะลูกเราออกตลอดเลย ตั้งแต่ เนี่ยเห็นไหมเขาวางเลยแล้วหนักส่งไม่ถึง เนี่ยเขาวางไปกรอบกลุ่มได้หมดเลย3แล้วมั้งเนี่ย9แล้วเนี่ยไม่วางเข้าไปหมดก็น็อกได้นะเนี่ย
อืม
9
เออเอาไปชั่ว
ตีลูกเราออก
พวกเราเหรอ
ครับถ้าเข้าได้หมดก็เกม เขาก็ตีสไลด์ไม่อะไรอาจารย์ แต้มเดียวเกมไม่เป็นไรสู้ไม่
ต่อไปใครมีอีกรอบได้อยู่
เอาเกม
เออโอเค
แล้วครับเกมแล้วครับเดี๋ยวเราไปสู้ใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปสู้ใหม่ตัดนรกครับ